มากับเจ ไปไหน ดังจะพาลุยตลอดไม่หวั่นไหววันแม้จะไกล
ใหญ่นะครับ
แค่ไหน ก็ไปได้ทุกหมาย มากับเจ มากับเจ ฟิชชิ่งคลับ มากับเจ บอกเลยลุยสุดทุกทางจะได้ จะแดดจะร้อนก็ไม่เคยจะยอมท้อขอให้ได้ดังตั้งใจที่มุ่งมั่น ขอแค่ได้ วัดได้อัด ได้เยอะได้เห็นกันโค้งก็พอใจมากับเจ
ครับมีไซส์มีไซส์ครับ ฟังเสียงลอกดังแก๊กแก๊กแล้วครับ
มากับเจฟิชชิ่งครับครับ มากับเจ ไปไหน ตั้งจะพาลุยตลอดไม่หวั่นไหววันแม้จะไกล แค่ไหน ก็ไปได้ทุกหมาย มากับเจ มากับเจ ฟิชชิ่งคลับ มากับเจ บอกเลยลุยสุดทุกทางจะได้ จะร้อนก็มีลุยสุดทุกทาง จะได้ จะ
ครับทีมงานมากับเจฟิชชิ่งคลับนะครับ นี่เราก็มาอยู่บ่อน้ำหมูฟิชชิ่งครับดอนตูมนครปฐมนะครับ โหวันนี้คนเยอะมากครับไม่มีที่ลงนะครับ คนแน่นบ่อนะครับถ้าไม่มีที่ลงเลยนะครับ แล้วก็ ลงแบบสเปซสปะไปนะครับดูนะครับ แน่นๆเลยนะครับ บ่อเขากำลังดังครับช่วงนี้ เจ๊ บอกมือไม่ลงครับแดดร้อนไม่ลง บูคนเดียวอีกแล้ว มีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็มีเป็นช่วงๆนะครับกางเต็นท์ตกปลาครับ คนละ100 บาทนะครับมี2กะครับ พูดง่ายๆเลยคนหนึ่ง100ลงเบ็ดได้2คัน ถ้าอยู่24 ชั่วโมงก็200ครับง่ายๆนะครับ ก็เดี๋ยว ติดตามครับว่าจะมีผลงานไหม ตอนนี้ก็เป็นเวลา9 โมงเช้านะครับ กว่าจะหาที่ลงได้ครับ เดี๋ยวใครดูผลงานครับว่าจะมีไหม กับเหยื่อตกปลาลำบุมเมียบนนะครับ
เปิดให้แล้ว
จังหวะมาจังหวะ
เอาเหน็บตัวมา จะได้ไม่ เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไม่ได้เปิด
เปิด
มาแล้วครับ ตัวแรก สายใหญ่อยู่นะครับ
นนทางโน้นก็ได้ตัวใหญ่เขาวัดไกลอะ
ได้แต่ลูกกระจับ
เขาเอาลงไกลไง
สายเนี่ย สายอะไรแดง
ยกขึ้นได้ไหม
เดี๋ยวเอาอันนี้ออกเลย
เอาอะไรออก เอาอะไรออก
เนี่ยปลามันกินอย่างเงี้ยแหละคนของไม่ค่อยจะกิน
ไปทอด
เนี่ยเอาต้องตัวนั้นมาแลกตัวนี้ดิ
รุดมือเลย
น้องเดินถอยหลังอย่างเดียวเลยเมื่อกี้
ก็บอกเขาตกเฉียงมาทางนี้มันก็เลยพันกันไง
ออกหัวมาเลยละ
แล้วก็ลากขึ้นทางโน้น
ได้
ได้อยู่ ดิ้นลงบ่อใช่ไหม ข้าพอปากมันยังแม่นมึงคือขนาด <laughs> ถุงปิวแล้ว
ครับ
เออเอาขึ้นสูงเลย
เห็นไหม
เออ ลงอีก ย่อยเปียกบ่ได้เนาะ
ก็มีเลย
โอ้
นี่อ่ะติดหลักเอง
ชมน้ำหน้า
นี่จะกิน สองคันเลย สองคันไหม
วัดไม่ทันเลย
อ๋อมันเข้ามานี่
อ๋อนี่มันพันกัน
ใช่มันพันกันนึกว่ามันกิน
<laughs> เฟี้ยงเบ็ดยังไงให้พันกัน ฮะ
มาครับ
ไม่เห็นเลย เอาขึ้นสูงเกิน ไหน โอ้
โอ้โหดึงโคตรแรงตัวเล็กดึงแรงครับ ตัวเล็กอ่ะผมสังเกตหลายทีแล้วตัวใหญ่ดึงนิดเดียวเอง
ขยะ ใหญ่อยู่ มาใช่สิถ่ายรูปสิ เออ <laughs> ได้อยู่ อย่าบอกนะว่าไม่อยู่
ไม่อยู่ครับ
โอ้โห
ต้องไปให้สุดกว่านี้หน่อย
ตลอด
เมื่อกี้ไปหน่อย
อยู่ครับ อยู่ครับ อยู่นะครับ อยู่นะครับ
อยู่ครับมาครับมา โอ้ยมาแล้วครับ มาครับไปครับไปครับไปครับตัวครับ ได้อยู่นะครับ ไซส์นี้กำลังทอดครับ
อยู่ครับ มีใช้ มีใช้ อยู่นะครับ มีใช้ มีใช้ครับ
ครับลอกออกครับ
ฟังเสียงลอกดังแก๊กแก๊กนะครับโอ้ยหลุดเฉย
โอ้ยหลุดโอ้ยตัวใหญ่นะ
มัวแต่ลีลาอยู่นะ
ใหญ่เลย
สมน้ำหน้า
ตัวเบลอเลย อยู่หลุดไปแล้ว
โอ้ย
โอ้ยดูลอกออกเลยอ่ะ
กูเลยเซ็งเด้ อยู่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 ดูชี้ดูอยู่ อยู่ใช้ไหนอยู่ <laughs> ใช่นี้อยู่อีกแล้ว
ไซส์นี้อยู่ตลอด ครับก็วัน ถึงเวลาส่งงานครับ <coughs> 2 คันครับ วันนี้กับเหยื่อลำบ่มเมียบ่นนะครับ มาดูผลงานครับว่า จะมีตัวมากน้อยแค่ไหนนะครับ
นู่นไปวางใส่ถาดนู่น
ไซส์ปลาครับ ก็ตัวเล็กเราก็คัดออกนะครับ เอาแต่ตัวแบบว่ามีไซส์นะครับ 2 คันครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ